เพื่อนสวัสดีครับทุกคนนะจ๊ะ วันนี้เราจะมากินเมนูหมึกกระดึบกระดึบกระดึบนะครับผมเป็นเมนูที่ยอดนิยมของประเทศเกาหลีนะครับผมก็คือเขาจะกินกันเป็นหมึกสดๆเลยนะครับผมหมึกเขาจะเป็นลักษณะที่เขาก็ยังจะเป็นๆอยู่นะคะอุ้ยขอโทษครับเขาก็จะนิยมกินกันลักษณะอย่างนี้เลยนะครับผมก็จะมีความแบบดิ้นๆอย่างนี้เลยนะครับบางที่เขาจะกินกันทั้งแบบเป็นตัวเลยบางที่ก็จะกินแบบหั่นนะครับผมวันนี้โดมขอกินลักษณะแบบเป็นหั่นเป็นชิ้นดีกว่าเนาะเขาจะกินตรงหนวดนะครับผมถ้าเรากินทั้งตัวก็อาจจะมีความอันตรายนิดนึงนะครับผมแนะนำให้กินกันเป็นหั่นเป็นชิ้นๆดีกว่าเนาะเดี๋ยวเราไปทำการเตรียมแล้วเดี๋ยวเรากลับมากินกันนะครับทนายแท่นจะใส่ถาดเรียบร้อยนะครับผมถ้าดูใกล้ๆนะเพื่อนนะเขาจะมีความแบบกระดึบกระดึบกระดึบนิดนึงนะครับผม มีโคชูจังมีเกลือมีน้ำมันงาแล้วก็สาหร่ายแล้วก็น้ำอัดลมนะครับผมเรามากินกันเลยเนาะ เขาดูดผักดูดเขาจะมีความกรอบปากนะครับผมเพราะว่าเหมือนตัวเนื้อเซลล์เขาแบบยังขยับอยู่นะครับผมแต่ว่าตัวน้องเขามองเท่งเรียบร้อยแล้วเนาะ นี่ครับเราอาจจะแบบใส่โคชูจังไปเลยรสจัดๆครับ อืม กับโคชูจังอร่อย อืม นี่ครับ แล้วก็โรยงาครับ อืม อร่อย ปลาหมึกสดนะครับผม อาจจะต้องตั้งใจเคี้ยวนิดนึงนะเพราะว่าตัวหมึกเขายังมีความเกาะในปากนะครับผมโดนลองไปศึกษาอย่างเงี้ยเขาจะมีการกินทั้งสองแบบนะครับผมการกินทั้งตัวกับการกินแบบหั่นตรงหนวดเงี้ยแต่ว่าเขาแนะนำให้กินแบบหั่นแบบหนวดมากกว่าเพราะว่าตรงหัวเขาบางทีอาจจะมีแบบเอ่อสิ่งสกปรกอะไรเงี้ยครับผมแล้วก็บางทีกินทั้งตัวอันตรายก็จะไปเกาะไปดูตรงแบบในปากเงี้ยนะครับผมฉะนั้นเขาก็แนะนำให้แบบหั่นอย่างเงี้ยเนาะจะได้กินแบบสบายใจแล้วก็ปลอดภัยนะครับ เป็นคำโตๆเนี่ยครับ แล้วก็ใส่โคชูจัง อร่อยมาก มีเกาะในปาก เดี๋ยวเราใส่น้ำมันงากันนิดนึงนะครับผม เพิ่มความฉ่ำนะ เนี่ยครับเขาเกาะกันเลยนะครับผม เหมือนมันงาแล้วก็งา อร่อยมาก ทำไมคำโตๆกันเนาะ พอเขานิ่งแล้วก็โอ๊ยสบายใจนะ <laughs> ตอนที่โดมอ่ะเอาเขามาเป็นตัวๆแล้วเขาดิ้นอ่ะคือแบบคือเกรงใจอ่ะเขายังแบบเต้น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 เรื่อยๆเรื่อยๆนะครับผมน้องก็ร้อยเขาแบบโอเคเขานิ่งเขานอนไปเนาะอะไรเงี้ยแต่ก็เป็นแบบเปิดประสบการณ์ใหม่เองนะเขาเป็นเมนูของคนเกาหลีเขานะครับผม เราก็แบบลองดูนะครับ น่ากินมากเลย นะครับ กับโคชูจังอร่อยมาก น้องปลาหมึกดูด เอามาลุมซาซาปังมาก นี่เลยครับหมึกกระดึ๊บคำโตๆเลยครับ อร่อย งาขาวน้ำมันงาแล้วก็ โคชูจังนะครับ อร่อยนะ สดมากเลย แล้วก็จะมีรสชาติความหวานของปลาหมึกอะครับผม แซ่บมาก นี่นะครับคำสุดท้ายแล้วนะครับ อืม อร่อย ขอบคุณครับ เดี๋ยวเรามากินข้าวหมูกรอบกันต่อนิดนึงนะครับผม วันนี้เป็น feel อยากกินข้าวหมูกรอบนะ ขอกินข้าวหมูกรอบต่ออีกนิดนึงนะครับ ใส่น้ำราดไปเยอะเลย นะครับ ข้าวหมูกรอบกันนิดนึงนะครับผม อร่อย ถามว่าข้าวหมูกรอบ สอดคล้องกับหมึกกระดึ๊บยังไง ไม่ได้สอดคล้องเลยครับผมฟิลอยากกินนะครับผมก็กินเลยนะครับ กุนเชียงครับผม อืม มีน้ำซุปด้วยนะครับ อืม ร้อนๆ โอ้อร่อย หมดแล้วครับอืม ขอบคุณครับสำหรับข้าวหมูกรอบครับ เรียบร้อยนะครับเพื่อนครับกับหมึกกระดึ๊บของเราวันนี้นะครับผมเป็นเมนูที่แบบค่อนข้างแปลกนะครับผมแต่ว่าอร่อยนะเพื่อนนะปลาหมึกเขาจะสดหวานแล้วก็จะกินเข้าไปก็จะมีความเลื้อยๆจะมีความดูดในปากด้วยนะครับผมยังไงถ้าชอบคลิปนี้นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับวันนี้ดมลาไปแล้วนะครับผมขอบคุณสำหรับกำลังใจทุกการรับชมเลยนะครับบ๊ายบายครับ